ครับ อี พี นี้ก็จะมาสอนให้จอ แอล ซี ดี แสดงผลเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับทำการเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะครับ ทำการเปิดไลบรารีที่ทำการสอนติดตั้งจากคลิปที่แล้วนะครับ อันดับแรกครับเข้าไปที่ไฟล์ครับ ดูแถบฟ้าๆนะครับ เลือก Example ครับ จากนั้นเลื่อนหาที่เราทำการติดตั้งนะครับ Liquid Crystal ไอ สแควร์ ซี นะครับ เลือกตัวอย่างใช้งานเป็น Hello World ครับ ครับ ทำการแก้ขนาดจอของเราก่อนเลยนะครับ จากนั้นเปิด Google ขึ้นมานะครับ ให้ทำการพิมพ์ไปว่า แอล ซี ดี Custom Character นะครับ Enter เข้าไปครับ จากนั้นให้เลือกอันแรกครับ ตรงนี้จะเป็นการเลือกสีนะครับ สีเขียวกับสีฟ้านะครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ส่วนผมจะเลือกสีฟ้านะครับ เหมือนกับจอของผมเองนะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็น ไอ สแควร์ ซี นะครับ ต่อมามาทำการเขียนตัวอักษรที่เราต้องการให้แสดงผลกันเลยนะครับ ผมจะเขียนคำว่าสวัสดีนะครับ สอเสือก่อนเลยนะครับ ก็เขียนไม่สวยนะครับ ก็แล้วแต่คนที่เขียนนะครับ ที่เขียนเต็มขนาดกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะเขียนให้อยู่ในระดับนี้ก็พอนะครับ สามบรรทัดนี้ผมจะไว้ให้เป็นวรรณยุกต์หรือไม้หันอากาศนั่นเองนะครับ ครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการก๊อปตรงนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นเข้ามาที่โปรแกรม Arduino นะครับ กดวางเข้าไปครับ ผมจะกำกับไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการหลงนะครับ จะเป็นสอเสือนะครับ แบบนี้ครับ ผมจะทำการเปลี่ยน Custom Char ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำกันนั่นเองนะครับ เวลาเราเลือกใช้งานจะได้เลือกใช้งานถูกและง่ายนะครับ เป็น Custom Char หนึ่งนะครับ มาเขียนตัวต่อไปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเขียนตัวต่อไปก็กดเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นวอลแหวนนะครับ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทำการก๊อปไปเหมือนเดิมครับ อย่าลืมเขียนกำกับไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่หลงครับ ตัวนี้ก็เป็นเลขสองแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำกันครับ ต่อมาครับ สอเสือใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ ต่อมาเราจะทำการเขียนดอเด็กเลยนะครับ เขียนเสร็จแล้วก็ก๊อปไปเหมือนเดิมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะได้อักษรที่เราต้องการเขียนหรือต้องการให้จอ แอล ซี ดี แสดงผลครบแล้วนะครับ ครับ ต่อมานะครับ เพื่อไม่เป็นการหลงนะครับ ผมจะเอาอักษรทุกตัวนะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสอเสือแล้วนะครับ ทำการเขียนทุกตัวเลยนะครับ เพื่อง่ายต่อการเขียนนะครับ ผมจะเอาทุกตัวมาไว้ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะแบบนี้นะครับ ครับ ต่อมานะครับ ผมต้องการให้สอเสือ ขึ้นเป็นตัวแรกนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นเลขหนึ่งล่ะครับ ก็นี่นะครับ Custom Char นะครับ เป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เลยต้องเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันครับ ต่อมานะครับผมจะทำการ Copy เอาเลยนะครับ ต่อมาผมจะให้เป็นวอแหวนไม้หันอากาศนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเลขสองนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ต้องเป็นสอเสือครับ สอเสือก็ต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับดอเด็กสระอีนะครับ เป็น custom char สามนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้เป็นเลขสามนะครับ ครับ ก็มาดูโค้ดหรือคำสั่งใน Voice Setup กันเลยนะครับ อันแรกครับ จะมีแค่สองแบบนะครับ ใช้โน้ตบุ๊กในการเขียนนะครับ แล้วก็จะใช้ แอล ซี ดี Init นะครับ หากเราใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนนะครับ เราก็จะใช้ แอล ซี ดี Begin นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ แอล ซี ดี Backlit นะครับ จะเป็นการเปิดไฟหน้าจอ แอล ซี ดี ของเรานั่นเองนะครับ แอล ซี ดี Set Cursor นะครับ เป็นการให้ข้อความแสดงผลที่คอลัมน์ไหนแถวไหนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Custom Char นะครับ ก็เป็นตัวอักษรที่เราใช้ในการเขียนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ แอล ซี ดี Home นะครับ ใช้ปรับให้เคอร์เซอร์กลับไปอยู่ตำแหน่งแรกด้านซ้ายนะครับ ต่อมาครับ อันสุดท้ายครับ เป็นข้อมูลที่ต้องการเขียนออกไปนะครับ ใช้สำหรับเขียนข้อมูลออกไปทีละตัวนั่นเองนะครับ ครับ หากต้องการให้ตัวอักษรอยู่ตรงกลางของจอนะครับ ให้ทำการลบ แอล ซี ดี Home ออกนะครับ ผมขอย้ายตัวนี้หน่อยนะครับ จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนตรงนี้เป็นคอลัมน์ที่หกนะครับ เพื่อให้แสดงผลคอลัมน์ที่ห้าครับ แถวที่หนึ่งนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วก็กดอัปโหลดโค้ดลงไปครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่จอกันเลยนะครับ ครับ ก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครสนใจก็ลองไปเขียนตามดูได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ